2 ตุลาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีครับ สภาพของสวนทุเรียนของเราหลังจากที่เจอพายุบัวลอยมา 3 วัน 4 วันนั้น ปรากฏว่าในช่วงนั้นไม่มีแสงแดดนะครับ ในขณะที่ต้นทุเรียนเขาก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมา วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกครับที่แสงแดดเจิดจ้ามากนะครับ ลักษณะอย่างนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับใบทุเรียนในการที่เขาจะทำการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารหรือว่าปรุงอาหารนั่นเอง ในขณะที่ใบอ่อนที่เขาออกมานั้นก็อยู่ในระยะเพสลาดครับ ก็คือช่วงที่ต้องการทั้งอาหารและก็แสงแดด มา เพื่อที่จะปรุงอาหารสังเคราะห์แสงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรจะระมัดระวังในช่วงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของรากนะครับ ระบบรากทางดินนั้นอย่าให้ดินของเขาแฉะนะครับ ระบายน้ำออกให้ดีๆ สิ่งต่อมานั่นก็คือเรื่องของเพลี้ยนะครับ จักจั่นที่จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนที่กำลังเป็นเพสลาดอยู่ในขณะนี้ ใบชุดนี้ถือว่าเป็นใบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะเริ่มเก็บสะสมอาหารเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูการออกดอกต่อไปนะครับ หากว่านับไปแล้วจากนี้เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานั้นก็ อีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ สำหรับที่บึงกาฬ ฤดูการออกดอกของทุเรียนเขาจะออกในเดือนธันวาคมหรือพฤศจิกายน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพความเข้มของแสงแดด ปริมาณของแสงแดดต่อวันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ใบแขนงเหล่านี้ก็อยู่ในช่วงที่แก่เขียวเข้มแล้วนะครับ เรายังไม่ได้แต่งออกนะครับ ปีนี้คาดว่าจะแต่งใบแขนงออกให้น้อยๆนะครับ เราจะเหลือใบไว้เยอะๆนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุเข้าปีที่ 6 กับปีนี้นะครับ นี่ครับสภาพใบอ่อนยอดอ่อนส่วนหนึ่งก็กำลัง อยู่ในระยะเพสลาดนะครับ ใบชุดนี้ถือว่าเป็น ชุดที่สำคัญในการที่จะเริ่มสะสมอาหาร การบำรุงทางดินนะครับ ช่วงนี้สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่แดดออกมาแล้ว แนะนำว่าการใส่ปุ๋ยควรใส่ในตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตรู่เนี่ยสามารถเอามาใส่ทางดินได้เลย เพราะจะเป็นจังหวะที่พอแสงแดดออกมาในตอนเช้า หมวกรากเขาก็จะเปิด ปากใบเขาก็จะเปิดนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ทางดินก็จะละลายอยู่ในดิน รากเขาก็จะดูดขึ้นไปใช้ ในการเลี้ยงใบนั่นเอง ส่วนสูตรปุ๋ยที่เราจะใช้ทางดินนะครับ ก็ เป็นตัวกลางสูงตัวท้ายสูงได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเพราะเป็นช่วงที่เราจะสะสมความสมบูรณ์เอา ดอกใน 3 เดือนข้างหน้านะครับ ก็ควรที่จะใช้ปุ๋ยในลักษณะที่เอาดอก ส่วนทุเรียนต้นใดที่ยังไม่เอาดอกนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปได้เลยนะครับบำรุงสะสมไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ